ก็อต จิรายุเคลื่อนไหวแล้วหลังเลิกกับโบว์ เบญจวรรณก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าคู่รัก 10 ปีอย่างก็อต จิรายุและโบว์ เบญจวรรณกำลังส่อแววว่าเลิกกัน ซึ่งก็ยังไม่มีท่าทีออกมาชี้แจงแบบชัดเจนค่ะ จนล่าสุดค่ะสาวโบต้องไปออกรายการแฉนะคะ ซึ่งก่อนเข้ารายการค่ะสาวโบได้มีการโทรถามหนุ่มก็อตถึงสถานะความสัมพันธ์ว่าสรุปยังไงกันแน่ และหนุ่มก็อตค่ะก็ได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับสาวโบผ่านทางโทรศัพท์ ซึ่งก็ทำเอาสาวโบนะคะ ถึงกับปล่อยโฮกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่กันเลยทีเดียวค่ะล่าสุดค่ะก็ได้มีการเผยภาพแชทของหนุ่มก็อตที่ได้คุยกับน้องสาว ถึงประเด็นที่เลิกกับสาวโบประมาณว่า เราไม่อาจอธิบายในสิ่งที่ผู้ฟังไม่อยากได้ยิน มีน้อยคนที่จะเต็มใจฟังความจริงที่ชวนเคืองใจ ส่วนใหญ่แล้วจะพอใจที่จะได้ฟังคำลวงที่ชวนให้รู้สึกดี ความจริงจึงกลายเป็นสิ่งที่ปัดตก เพราะฉะนั้นอธิบายพันครั้งคนก็ไม่เข้าใจ ตัวเองไม่ใช่คนที่สิ้นสติโดยไร้เหตุผล มันเหมือนตึกใหญ่ที่ไม่ใช่อยู่ๆจะถล่มแต่เพราะว่ามันถูกกัดกร่อนมาเรื่อยๆ ดังนั้นอธิบายเหตุผลให้คนนอกฟัง ก็มีแต่จะทำลายเราสองคน และนอกจากนี้ค่ะหนุ่มก็อตยังเคยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องความรักและเรื่องแต่งงานอีกด้วยค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราลองไปย้อนฟังสัมภาษณ์ของหนุ่มก็อตกันเลยดีกว่าค่ะ
พอมัน10 ปีแล้วเนาะมันเลยกลายเป็นว่าไม่ต้องตัวติดกันเยอะหรอก
อืม
ห่างๆกันบ้าง
อืม
เหมือนเสาของวิหาร
อ๋
ค่ะ
อ
ห่างกันแล้วมันจะ
มัน balance แข็งแรงขึ้น
ใช่ไม่เฉียบจริงครับ
คมค่ะ
แต่ว่าเจอประมาณนี้
ครับ ครับ
มองอนาคตยังไง
มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับเป็นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ได้ซีเรียสไม่ได้มี plan ไม่ได้มีอะไร plan ก็คือเลี้ยงหมา
ค่ะ อืม
ครับ
อย่างที่บอกว่า10 ปีแต่ว่าเรื่องการแต่งงานสำหรับพี่ก๊อตมันก็คือ ธรรมดาเฉยๆ
ผมมองว่าการแต่งงานมันเป็นประเพณีที่พวกเราอ่ะบางทีเราก็เดินตามประเพณีโดยเราลืมตั้งคำถามว่าเราตามไปทำไม
อืมอืม
ผมแค่ตั้งคำถามนี้แล้วผมก็พบคำตอบแล้วว่า ตามก็ได้หรือไม่ตามก็ได้ไม่มีผลอะไรต่อชีวิตเพราะว่าถ้าจุดประสงค์ของการแต่งงานผมไม่ได้เป็นไปเพื่อให้ใครมานั่งยอมรับอะไรกับเราหรอก
ค่ะ อืมอืม เราจะไม่
เราเอาเราสองคนเป็นหลักเพราะบางทีพอเรา
อืม
ไปจัดงานแต่งงานเนี่ยคนในงานเผลอๆ
<laughs>
เจ้าบ่าวเจ้าสาวคุยเลยยังไม่รู้เลย
เออ
เราก็เอ้ยเราจะไปจ่ายเงินเพื่อเอาคนแบบนี้มางานทำไมวะอะไร
อืม
นี่คือเป็นการ happy กันทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าคุยกันตกลงเข้าใจทั้งสองฝ่าย
ด้วยความเป็นผู้หญิงแบบ
ผมเข้าใจครับแต่ไม่รู้เขาเข้าใจหรือเปล่า
ก็ <laughs>
แต่สุดท้ายแล้วผมกับโบอ่ะถ้ามันไม่เข้าใจตรงกันอ่ะอยู่กันไม่ได้นานขนาดนี้
ค่ะ
เพราะว่าเรามีมุมมองต่อโลกที่คล้ายๆกัน
อืม
ว่าเราไม่จำเป็นต้องเดินตามพิธีกรรมต้อยๆโดยที่ไม่ตั้งคำถามว่าทำไปทำไม
ค่ะ
ทางมาดามเม้าท์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ